ชุมชนจีนยูนาน ในอดีตเป็นทหารจีนคณะชาติ ที่หนีการปราบปรามของฝ่ายจีนคอมมิวนิสต์ แล้วอพยพเข้ามาในประเทศไทยในช่วงระหว่างปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จนถึงปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทยในจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอนค่ะ ทุกคนทราบกันไหมคะว่าอาหารจีนยูนานมีความคล้ายคลึงกับอาหารไทยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารที่มีรสจัดจ้าน รสเผ็ด หรือการรับประทานผักสดต่างๆ อาหารจีนยูนานนะคะยังคงได้รับอิทธิพลมาจากหลากหลายชาติพันธุ์อยู่ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทิเบต อินเดีย หรือพม่านะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับบรรยากาศและอาหารของชุมชนจีนยูนานในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ไปจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่
ตลาดนัดจีนยูนานค่ะ
อยู่แถวในพลาซ่าเชียงใหม่ครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะ เป็นเวลา
เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีไปกันต่อ ตอนนี้นะครับแล้วก็เดินมาส่วนหนึ่งของทางตลาดแล้วนะครับ แล้วก็ได้เจอข้าวบูงานะครับ ซึ่งข้าวบูงาเนี่ยเป็นขนมชนิดหนึ่งนะครับ ของทางจีนยูนานครับ
ค่ะพวกเราก็ได้ข้าวปลูกงาดำมาแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวต่อไปค่ะ ก็จะไปเดินดูต่อว่ามีอาหารจีนยูนานอะไรบ้างนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองไปซื้อกันค่ะ
แล้วเมื่อกี้นะคะ เราก็ได้เกาลัดมาด้วยค่ะคั่วสดๆเลยนะคะ
หอมมาก
ไปกันต่อ
ข้าวแรมฟืนนี่ใส่อะไรบ้าง
มี พริกเอยเกลือชูรสแล้วก็เครื่องมันใช่ไหมคะ มีพริกขั่วงาเอยกระเทียมคั่วข้าวฟืนซาวบาทค่ะ แล้วก็งาตัวเอง แล้วก็มีซอสเปรี้ยวหวานเผ็ดเปรี้ยวหวาน
ค่ะ
จ้า แล้วก็มีเส้นแยกให้นะคะ มีเส้นแยกให้
ตอนนี้นะครับเราเดินไปเดินมาแล้วก็ได้อาหารจีนยูนานอีกอย่างหนึ่งมาแล้วก็คือเกี๊ยวซ่านั่นเองครับ
แล้วเราก็ได้ปาท่องโก๋ไซยักษ์กับข้างในนะคะ ก็มีขนมปังงาขาวอีกด้วยค่ะ